มาครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตอกติวนะครับ ตอกติวไม้ไผ่3ฤดูนะครับ ติวไม้ไผ่3ฤดู กำลัง เข้าด้ามนะครับ แล้วก็จับคู่ เทสหาเสียงนะครับผม เดี๋ยวจะมาบอกวิธีกันก่อนนะครับ ขนาด30เซนนะครับ ขนาด30เซน นี่ครับผม นี่ก็จับเสียงไล่เสียงได้แล้วนะครับ ไล่เสียงได้แล้ว ขัดละเอียดจิ๊บครับผม เน้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หัวต่อก็จะเป็นข้อของไม้ไผ่ นะครับ เป็นข้อของไม้ไผ่ นะครับ ด้ามจับก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน10เซนนะครับ ไม่เกิน10เซน ห่างจากตรงนี้มาไม่เกิน3เซนนะครับ ถักทุกรอบนะครับ เหมือนที่ผมบอกเลย นะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ไม้จะเป็นไม้เปียกอยู่นะครับ ตัวนี้ต้องตากใช้เวลาตากไม่ อย่างน้อยๆครับผม 2 อาทิตย์นะครับ แต่เนื่องด้วยไม้พวกนี้มันเป็นไม้เบา นะครับ ไม้เบาเวลาเราออกไปตีเนี่ย นะครับ เสียงมันออกแล้วนะครับ จะไม่เหมือนไม้ไผ่หวาน ถ้าไม้ไผ่หวานนี้ตากเป็นอาทิตย์เสียงนี้ยังเป็นแบบเสียงไม่ชัด นะครับ แต่1อาทิตย์เนี่ยเสียงเริ่มออกแล้วไม้ไผ่หวานครับ แต่ไม้ไผ่ตัวนี้เนี่ย สัมผัสได้ว่าไม้ไผ่เขาเป็นไม้ไผ่เนื้อเบานะครับ เสียงออกเร็ว แต่ว่าถ้าตากแห้งๆได้ดีๆเนี่ยครับผม โอ้สุดยอดอย่างนี้เลยครับผม สุดยอดเลย เอามาฟังเสียงกันดูครับผม เดี๋ยวผมเข้าด้าม จะไม่เข้าด้ามครับผม ตัวนี้จะเป็นติวนะครับผม ตัวนี้เอาแบบหนูพุ่งเข้ามาเลยครับผม นะครับ เวลาเราสั่นเราก็สั่นประมาณนี้ครับผม ตอนที่หนูเข้านะครับ ไม่ได้สั่นแรงนะครับ แต่เวลาเราเข้าป่าเราก็ยกขึ้นสูงๆแล้วก็ รัว โอ้ขนาดเปียกอยู่นะครับผม เสียงสุดยอดเลย นะครับ เวลาหนูเข้ามาก็ ครับผม ขัดละเอียดยุดแบบละเอียดทุกขั้นตอนนะครับผมตัวนี้นะครับ ใช้เวลาทำก็ หลังเลิกงานก็ประมาณ4วันนะครับ 4วัน วันนี้เสร็จพอดี นะครับ ทั้งเหลาทั้งขัดนะครับ ขัดก็ใช้กระดาษทรายหยาบนั่นแหละครับผม ขัดวางกับพื้นไม้หรือพื้นเขียงครับผม ขัดลบนะครับผม รอยที่มันเป็นคูเป็นอะไรครับผม ให้เสียงมันออกมาใส นะครับ แต่ใสจริงครับใสจริงเดี๋ยวผมเทสให้ดูตอนเย็นนะครับว่าจะได้ตัวไหม แต่หนูตอนนี้ดื้อตอกมากครับผม แต่ไปก็ได้ทุกวันนะครับ วันละ2 โลวันละ กลับบ้านก็ไม่เกิน4 ทุ่มครึ่งนะครับประมาณนี้ โอ้เสียงนี่สุดยอดเลยครับผม ขนาด30 เซนนะครับข้างละ20ใบ ครับผม ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับฝากติดตามทางช่อง YouTube นะครับผม ก็วิธีทำตอกก็อยู่ในนั้นแหละครับผมกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ทำไว้ให้ดูนะครับผม ส่วนเลือกใช้ไม้นะครับก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับใช้ไม้ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ชนิดไหน นะครับขอให้มีขนาด ป้องข้อนะครับผมมีขนาดป้องข้อประมาณ30 เซนนะครับถือว่าใช้ได้ นะครับ หลายๆท่านก็จะชอบ ขนาดความยาวนะครับแต่ด้วยส่วนตัวผมแล้วที่ผมทำ30 เซนก็คือ ผมว่าขนาดมันถือง่ายนะครับสะดวกนะครับถือง่ายสะดวกเล็กๆนะครับผม มันไม่ได้ขึ้นว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดของตอกแล้วหนูจะเข้านะครับ ต้องเรียนก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับเสียง นะครับเสียงที่เราทำเนี่ยครับผมแล้วก็ไม้ไผ่ที่เรานำมาทำ นะครับ ว่า ถ้าเราไปเอาไม้ไผ่อ่อนนะครับหนูเข้ายาก อย่าง เราผมแนะนำเนี่ยให้เอาเป็นไม้ไผ่ชนิดไหนก็ได้ที่มีป้องข้อขนาด30 เซนเหมือนที่ผมทำ อันนี้เกิน อันนี้ตัวนี้เขาจะเกิน30นะครับแต่ว่าผมมาตัดออกให้มันเหลือแค่30นะครับผมไม้ไผ่หวานป้องยาวๆผมก็ตัดให้มันเหลือแค่30นะครับอันนี้คือทำด้วยส่วนตัวที่ชอบนะครับผม ทำด้วยส่วนตัวที่ชอบขนาดแบบนี้นะครับ ขนาดเท่านี้ ก็ลองไปทำดูนะครับถ้าเผื่อใครสนใจนะครับก็ ไม่อยากทำก็ทักผมเข้ามาได้นะครับพร้อมแบ่งปันนะครับ พร้อมแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับหรือใครอยาก ทำเองใครอยากทำเองก็ ติดตามทาง YouTube ผมเลยครับว่าวิธีการทำแบบไหนนะครับผม ทุกขั้นตอนเลยครับก็ลองเอามาปฏิปต่อกันเพราะว่าอุปกรณ์ในการถ่าย ทำผมไม่ได้ดีขนาดนั้นใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับเวลาออกไปล่าก็ไม่มีโทรศัพท์ที่แบบมีเครื่องอุปกรณ์ที่จะให้ทุกท่านเพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับก็ได้เสร็จแล้วก็ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับแต่หนูเข้ามานะ มันก็เป็นอะไรที่แบบถ้าใครไม่รู้ก็เหมือนกับมันเหลือเชื่อนะครับแต่มันเข้ามาจริงนะครับ การที่เขาเข้ามาคือเข้ามาลักษณะคือเสียงเหมือนแมลงนะครับอย่างเช่นเมื่อคืนนี้สั่นอยู่นกแสกอย่างนี้ครับผม ก็บินจะมาโฉบอย่างนี้ครับผมมัน มันก็เป็นอะไรที่แปลกนะครับเป็นอะไรที่แปลก นะครับส่วนเราบางคนบอกว่าไปสั่นใกล้สระแล้วปลากัดปากปลาผุดบ่อยๆนะครับผม มันก็เหมือนมันปลามันก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งนะครับผมที่กินแมลงผมคิดว่านะ มันก็จะสั่นมันก็จะสวบแบบกุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับอะครับผมหรือปลามันจะเยอะมันก็มีส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่เสียงหลักๆของตอกเนี่ย เป็นเสียงที่เหมือนแมลงนะครับทำให้ล่อหนูมาได้หนูเขาก็กินแมลงเหมือนกัน นะครับผมกินสัตว์ชนิดนี้เหมือนกันนะครับส่วนเราจะทำเสียงเนี่ยเราต้องทำเสียงให้มันออกมาคือออกให้มันเหมือนนะครับผม นะครับถ้าเวลาเอาไปสั่นเสียงหึกหึกเสียงไม่ออกเสียง ไม่มีแพบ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 หรือว่าเสียงติดติดขัดขัดนะครับ เราก็เอากลับมาแก้นะครับเราต้องไปให้มันเป็นเสียงแบบ เนียนนะครับสั่นนี่ดังซุดๆๆๆหรือว่าสั่งแป๊บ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 นะครับผมทำให้เสียงมันได้ลองทำดูทำได้ครับแต่ใช้เวลาหน่อยนะครับผมบอกได้เลย เมื่อก่อนผมก็ทำไม่เป็น10กว่าปีนะครับย้อนหลังไปผมก็ทำไม่เป็นนะครับก็มีพี่ชายเขาให้ผมมาใช้ผมก็ยังงึดยังง้อนะครับผม <laughs> ยังงึดอะครับพี่น้องว่าง่ายๆว่ามันเข้ามาได้จั่งใดนะครับแต่พอเรามาหาบ่อยๆทำบ่อยๆเสียงแบบนี้หนูเข้าเสียงแบบนี้หนูไม่เข้า นะครับเราก็จะเริ่มรู้เองเลยครับผมระยะเวลา10กว่าปีนี้มันก็นานพอสมควรเนาะ ครับผมเมื่อก่อนมันไม่มีตอกครับผมวันหนึ่งอะวันละเป็นหอบอะครับผม วันละเป็นหอบนะครับ ออกไปวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยโอ้ยได้หอบได้แบกกลับบ้านครับผมเมื่อก่อนมันไม่มีตอกเยอะขนาดนี้แต่ปีนี้ก็ไม่ผิดหวังครับผม60 70 80โลเนี่ยผมว่าไม่ขาดนะครับสำหรับเซลล์ผู้ให้นะครับสูตรปลาแดกครับ60 70โลเนี่ยไม่ขาดครับผม นะครับได้จริงนะครับวันละ10โลวันละ15โลวันละ8โล นะครับช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ เผื่อใครแบบไม่มีกำลังซื้อนะครับเพราะมันเป็นอุปกรณ์ที่เราหาได้ มันอยู่ใกล้ๆตัวเราเองนะครับเราก็ลองทำดูนะครับอย่างเสียงเราก็ลองอย่างตอกด้ามหนึ่งเนี่ยครับ จะให้เสียงได้ ทุกทิศทุกทางเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้แทบมีโอกาสน้อยมากนะครับเราก็มาปั๊บเนี่ยเราก็มาจัดหาเสียงนะครับอย่างดอกด้ามนี้ก็อยู่ที่นี่ นะครับ เห็นไหมครับ ปกติใช้กำเดียวมันก็เข้านะครับผมเมื่อก่อนผมก็ใช้แต่ตอกเดียวตอกโทนนี่แหละครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับถ้ามาฝั่งนี้ นะ เห็นไหมครับ เขาเรียกว่าเสียงไม่ละเอียดนะครับ มันไม่ละเอียด เนี่ย นี่อันนี้หึกนะครับผม ถ้ามาฝั่งนี้ที่มาร์กไว้ มาร์กไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะคล้ายคลึงกับแมลงบินแป๊บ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 นะครับผมแต่มาฝั่งนี้เอาไม่ใช่ด้านของเขาครับผมที่เราจับหาแล้วมันไม่ได้ เห็นไหมครับ ไม่สมจริงนะครับออกไหมออกแต่ออกยาก นะครับผมมาฝั่งที่มันได้อ่ะ นะครับผมสั่นแบบเดียวกันนะครับผม มากำนี้เหมือนกัน นะครับ กำนี้เหมือนกัน นะครับไม่ใช่ว่าจะออกทุกทาง กำนี้ก็จะมีอยู่2มุมนะครับมุมนี้ นะครับ ก็จะเป็นมุมนี้หนึ่งมุมนะครับเราลองสั่นให้ดู นี่มุมนี้ก็ใส่นะครับ แล้วก็มีอีกอยู่ฝั่งนี้มุมหนึ่ง นะครับตรงร่องนี้นะครับ แต่ผมเลือกทางนี้ ผมเลือกทางนี้เพราะอะไรครับผม เพราะอะไรมีเหตุผลครับ นะครับทั้งที่มุมเดียวเนี่ยครับเสียงดีกว่า นะครับ เสียงดีกว่าพอเราได้จุดแล้วนะครับ เราก็เอามาเข้าคู่กัน นะครับ มาเข้าคู่กันปุ๊บ นะครับ เราสั่นออกมานะครับ คือเราสัมผัสแล้วครับเราสัมผัสแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ ที่มันมีแป๊บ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 แต่ไม่ติดนะครับ ทั้งที่เสียงมุมนี้ดีกว่า นะครับเวลาเรากำนะครับ ทั้งที่เสียงมุมนี้ดีกว่านะครับ ดีกว่า นะครับดีกว่าฝั่งด้านนี้ ดีกว่านะครับต้องบอกว่าดีกว่าเลยแต่ผมเลือกที่จะเอา ตัวนี้ มาจับคู่โดยใช้อีกตัวหนึ่ง นะครับ นี้ นะครับ เป็นที่มาของเสียงนะครับเป็นที่มาของเสียง เราฟังแล้วเรา พิจารณานะครับ เราฟังแล้วเราพิจารณา นะครับ เราพิจารณา ได้แล้วว่ามันมุมนี้เนี่ยมันออกนะครับหนูจะออกมุมนี้เสียงมันได้มุมนี้นะครับ เราก็ เอาตรงมุมนั้นเลย นะครับผม นะครับ เข้าใจอยู่ว่าทำไมเวลาเรามาไล่เสียงนะครับไล่เสียงแล้วมุมนี้ได้ทำไมไม่เอามุมนี้ แต่เวลาจับคู่นะครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่โดยที่มุมที่ผมเลือกนะครับครั้งแรกนะครับ ได้เหมือนกัน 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 แต่มันจะมีข้อแตกต่างกันนิดนึง นี่ครับ มันจะมีแป๊บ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 ออกมา คือเราฟังแล้วเรารู้เลยครับ ครับผม คือมันมีข้อแตกต่างอยู่นะครับ เราลองทำแล้วก็ไปทำดู เราไปตีที่ป่า อยู่ในป่าอีกแบบหนึ่งนะครับ อยู่ในป่าอีกแบบหนึ่ง นะครับ ตีแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย พื้นที่มันแคบ มันกว้าง เหมือนจะเสียงดี แต่เวลาไปตีที่โล่งๆ เงียบๆ นะครับ นี่แหละเป็นปัญหาที่ว่า ถ้าไม่ได้ต้องกลับมาแก้นะครับ ถ้าไม่ได้ต้องกลับมาแก้นะครับ ปัญหาคือเสียงมันโล่งมันกว้าง พอตีออกไปแล้วปั๊บเนี่ยครับ เสียงไม่ออก เสียงไม่ออกตามสเปคที่ทำอยู่บ้าน นะครับผม มันก็เลยต้องกลับมาแก้ใหม่ ตอนแก้ก็จะแก้อยู่ตรงนู้นแหละครับ ลองดึงออกมาแล้วลองเทียบเสียงใหม่อยู่ที่ป่าเนี่ย เราก็กลับมาผูกคู่ใหม่ นะครับผม ลองทำดูนะครับ ก็ ไม่ยากครับผม ครับผม ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากติดตามทางช่องเซลล์ผู้ให้นะครับ ถ้าทางเพจก็จะเป็น เพจซื้อขายตอกนะครับ ก็จะเป็นทาง ตอกล่อหนูสูตรป่าแตกนะครับผม ก็ฝากหน่อยนะครับ